โอ้ยมานี่มานี่มานี่มา สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งกับรายการกระต่ายตื่นตัวนะครับ ท่ามกลางบรรยากาศอันสงบสุขอบอุ่นของชนบทแห่งนี้นะครับ วันนี้เตรียมพบกับเรื่องราวอันพิศวงน่าทึ่งและยังไม่เคยถูกบอกกล่าวที่ไหนมาก่อน เราจะพาทุกท่านไปท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์กันครับ แล้ววันนี้เราจะเดินทางกันด้วยนี่ครับจักรยาน
ทุกคนรู้ไหมครับว่านี่คืออะไร สมัยกรุงศรีของเราสิ่งนี้เคยสูงถึง75 เมตรเชียวนะครับ ยุคสมัยแห่งความรุ่งเรือง ได้ผ่านไปนานแล้วครับ เพราะว่า ถูกข้าศึกมาเผาทำลาย วัดวาอาราม ศาสนสถาน ทองคำ ถูกทำลายไปจนสิ้น แต่ บรรพบุรุษของผมครับ เป็นคนที่ไปพายเรือตามเอาทองคำที่ถูกปล้นไปกลับคืนมาได้ครับ ในตอนนั้นเนี่ยนะครับ เรือของบรรพบุรุษผมเนี่ยอยู่ในร่องน้ำแดง ส่วนเรือของข้าศึกเนี่ยอยู่ในร่องน้ำน้ำเงิน และก็ ออกมาแล้วร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงนี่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 ร่องน้ำน้ำเงินน้ำเงินขนทองมาขนทองมาทำยังไงจะหนีจะหนีหนีหนีไปไหนร่องน้ำแดงไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมถามนะคุณหนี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 ไปไหน ร่องน้ำน้ำเงินบอกผมไม่ให้จี้คุณมันจะมาจี้ผมยังไงไม่ให้จี้ไม่ให้จี้พยายามฉีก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 พยายามฝีพายจ้วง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 คู่ขี้สูสีคู่ขี้สูสี10 หลา10 หลา5 หลา5 หลาและเข้าเส้นชัย
กิ้ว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  คือใครชนะใครชนะบอกผมหน่อยแล้วก็ไม่เอาทองกันแล้วใช่ปะ
ไม่เลิก
อ่ะกิ้ว โอ้โห นี่มันเป็น เอกสารทางโบราณคดีที่สุดยอดมากเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ ขอดูหน่อยได้ไหม เอ้า กิ้วดูสิดูสิดูสิ อุ้ย มันสุดยอดมากเลยแต่ขออ่านก่อนอย่าเพิ่งตกใจ นี่มันเป็นเอกสารร้องเรียนของผู้บริโภคนี่ เดี๋ยวนะ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า
เรียนคุณติ๊กที่เคารพ ผมชื่อป๊อป ทายาทของโจรสลัดชื่อดัง กิตติ ป๊อป กัปตันผู้ยิ่งใหญ่แห่งเรือ Flying Thai Man และลูกไม้ยังไงก็ย่อมหล่นไม่ไกลต้น อาชีพของผมคือ นักล่าสมบัติ ขอเพียงมีสหายคู่ใจเจ้าโกร่งผมก็พร้อมจะตะลุยไปทั่วโลก ไม่ว่าจะบนบก จะในน้ำ หรือจะครึ่งบกครึ่งน้ำ อยู่มาวันหนึ่ง ผมก็ได้ยินข่าวลือในอินเทอร์เน็ต ว่ามีการประมูลลายแทงสมบัติลับแลในเว็บไซต์แห่งหนึ่ง มันก็แค่กระดาษในขวดเก่าๆอันหนึ่งเท่านั้น แต่แล้ว ผมก็ต้องตกกระจาย เพราะชื่อของผู้ประมูล มันดันตรงเป๊ะกับคำพูดสุดท้ายของปู่ทวดผม เดอะกิตติ ป๊อป ผมก็เลยทุ่มเงินประมูลเจ้าลายแทงสมบัตินี้เต็มที่ เพราะมันต้องเป็นที่ซ่อนสมบัติสุดท้ายของปู่ทวดผมแน่ๆ และแน่นอน ผมก็เป็นผู้ชนะ แต่ก็ดีใจได้ไม่นาน เพราะว่าในวันที่พัสดุมันส่งมาถึง เฮ้ย ไม่ ผมก็เข้าใจนะ ว่าขวดมันแตกง่าย แต่ถ้าเราวางสักอย่างเนี่ย ยังไงขวดมันก็จะไม่แตก แล้วลายแทงมันก็จะไม่เปียก แต่แบบเนี้ย ใครจะต้องรับผิดชอบครับเนี่ย ขอแสดงความนับถือ ป๊อป
ผมว่าเรื่องแบบนี้เราไปดูทางออกกันเลยดีกว่าครับ ไป
ก็ในกรณีที่เราสั่งซื้อของทางอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะเป็นพัสดุแล้วก็จะส่งทางไปรษณีย์ปรากฏว่าพอเราได้รับของแล้วเนี่ยของเสียหายใช้งานไม่ได้ใช่ไหมคะคำถามว่าเราจะเรียกร้องจากใครจากไปรษณีย์หรือว่าจากผู้ขายต่อกรณีนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีแนวทางแก้ไขอยู่สองส่วนด้วยกันก็คือส่วนแรกเราก็ต้องมาตรวจสอบดูของก่อนนะคะว่าเอ๊ะของเนี่ยหรือว่าพัสดุอย่างที่เขาส่งมามันเสียหายตรงส่วนนี้ก็ต้องมาพิสูจน์กันว่าเอ๊ะในการขนส่งหรือว่าในส่วนของผู้ขายเนี่ยจะเป็นคนทำให้เกิดความเสียหาย ถ้าเป็นส่วนที่1ในส่วนของผู้ขายนะคะผู้ขายเองเนี่ยก็มีควรที่จะมีความระมัดระวังเป็นอย่างดีในการที่จะส่งพัสดุให้กับเราทางไปรษณีย์ถ้าเกิดเป็นพัสดุที่แตกหักง่ายถูกทำลายง่ายเนี่ยก็ควรที่จะใส่กล่องหรือว่าใส่กันกระแทก แล้วก็มีข้อความเขียนเอาไว้ว่าห้ามโยนนะระวังของแตกถ้าเกิดผู้ขายพ้นมีการเขียนแบบนี้ไว้เรียบร้อยส่งแบบนี้นะคะหรือถ่ายรูปเอาไว้เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผู้ขายที่รับเขาเรียกว่ารอบคอบเนาะเวลาส่งพัสดุทางอินเทอร์เน็ตก็จะมีการถ่ายรูปสินค้านั้นๆเอาไว้ด้วยตรงนี้เนี่ยถ้ามันแตกหักโดยการมองเห็นได้ง่ายผู้ขายก็จะพ้นผิดตรงนั้นไปนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าสินค้าเนี่ยไม่สามารถรู้ได้ด้วยตาเปล่าเช่นอาจจะเป็นฮาร์ดดิสก์หรือว่าเป็นสินค้าที่จะต้อง ใส่เข้าไปเพื่อทดสอบอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะต้องเป็นภาระของผู้ซื้ออย่างเราเนี่ยที่ต้องพิสูจน์ว่ามันเกิดจากขั้นตอนกระบวนการไหนได้บ้างถ้าเกิดจากตัวผู้ขายเองก็สามารถไปเรียกร้องกับเขาได้เลยนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนที่2ส่วนของไปรษณีย์ ไปรษณีย์เองเนี่ยมีหน้าที่ในการจัดส่งพัสดุนะคะให้กับถึงผู้รับถึงจุดหมายปลายทางและถ้าเกิดมีการเขียนว่าห้ามโยนระวังของแตกก็จะต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเกิดตรวจพบว่ามีของแตกหลังจากที่ส่งเนี่ยไปรษณีย์เองเขาจะให้เรานะคะในฐานะคนรับของเนี่ยแจ้งไปที่ไปรษณีย์ปลายทางภายใน 24 ชั่วโมง หลังจากที่เราได้รับของแล้วนะคะพอเราไปแจ้งไปรษณีย์ปลายทางเรียบร้อยเราก็แจ้งไปยังผู้ขายว่าให้ไปแจ้งที่ไปรษณีย์ต้นทางด้วยว่ามีการส่งมาเมื่อไหร่ยังไงนะคะจากนั้นก็อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบของไปรษณีย์และว่าเกิดความเสียหายระหว่างที่มีการใช้เส้นทางการขนส่งหรือเปล่าถ้าทางไปรษณีย์ตรวจสอบว่าโอ้นี่แตกหักจากการขนส่งแน่นอนนะคะเราก็สามารถที่จะไปติดต่อรับเงินค่าชดเชยตรงนี้เนี่ย ได้ทันที